โอเค <laughs> จ้าเอ๋ลูก ไหน ไหนเช็ดปากหน่อย <laughs> แอะ อะปู ไหนลูกไหน อุปูเหรออะปู <laughs> ปู
อืม
เล่นกับแม่เหรอ
อืม อืม
<laughs>
อืม <laughs> ผู้ อืมอืม
อ่ะเอาผ้าออกหน่อย
ตุจ้า ตุจ้าไม่งมเข้าปากเออ เออ เออ อืมไม่ได้ออกเสียงเลยเนาะวันเนี้ยอืม
<laughs> ฟิว ฟิวครับจ้าเอ๋